สรุปผลการดำเนินงาน กศน.ต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียมพลัส ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก กศน.ตำบลนานวล สังกัดศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอสนม โดยการบริหารงานของ นางสาวกฤติยา ชรารัตน์ ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอสนม ตอนที่หนึ่ง ข้อมูลทั่วไป กศน.ตำบลนานวล ตั้งอยู่ที่ บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด หมู่ แปด บ้านตาเพชร ตำบลนานวล อำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์ ลักษณะของอาคารเป็นอาคารชั้นเดียว ซึ่งได้รับงบประมาณจากสำนักงานกศน.สร้างเป็นเอกเทศ โดยมีนางสาวสายรุ้งขุมทอง เป็นครูกศน.ตำบล และมีนายสันทัด กมลวัฒนานนท์ เป็นครูศูนย์การเรียนชุมชน ตอนที่สอง ข้อมูลการประเมิน ด้านที่หนึ่ง ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ ด้านวิชาการ หนึ่ง จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูล เพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส กศน.ตำบลนานวล ได้มีการกรอกข้อมูลในระบบฐานข้อมูล เพื่อการบริหารจัดการครบถ้วน ระดับความสำเร็จของการทำแผนปฏิบัติการของกศน.ตำบล กศน.ตำบลนานวล มีการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐานในพื้นที่ พร้อมทั้งวิเคราะห์ข้อมูล บริบท สภาพปัญหา และความจำเป็นที่เกี่ยวข้อง เพื่อประกอบการจัดทำแผนปฏิบัติการให้เป็นปัจจุบันในโครงการที่สามารถแก้ไขปัญหาตามบริบทและความจำเป็น และจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้น เสร็จตามกำหนดเวลา โดยได้ดำเนินงานเป็นไปตามแผนการปฏิบัติงาน ผ่านระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส ครบถ้วน และได้จัดทำผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งในการดำเนินงานการจัดกิจกรรมต่างๆ ที่กศน.ตำบลนานวลได้จัดขึ้น มีการติดตามประเมินผล และข้อเสนอแนะแนวทางในการพัฒนาการดำเนินงาน ตามแผนพัฒนาและแผนปฏิบัติการ โดยผู้บริหารสถานศึกษา จำนวนผู้เรียนของการศึกษาขั้นพื้นฐาน ครูกศน.ตำบลนานวล มีจำนวนผู้เรียนเป็นไปตามแผนที่สำนักงานกศน.กำหนด โดยมีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบ จำนวน หกสิบ คน จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ตำบลนานวล ได้มีการวิเคราะห์ศักยภาพ เป้าหมาย และสำรวจความต้องการของนักศึกษา เพื่อจัดทำแผนการเรียนรู้รายบุคคล ให้เข้ากับการศึกษา โดยมีการสัมภาษณ์นักศึกษาที่จะสมัครเรียนในภาคเรียนนั้นๆ ในการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน หรือ เอ็น เน็ต จำนวนนักศึกษาที่เข้าสอบในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวนนักศึกษาที่มีสิทธิสอบ สิบสาม คน เข้าสอบจำนวน สิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสอง นักศึกษาร้อยละ แปดสิบ ของนักศึกษาทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้น มี Username และ Password และมีการเข้าใช้สื่อการเรียนรู้จากแหล่งโทรทัศน์ เพื่อการศึกษาผ่านเว็บไซต์ อี ที วี มีการช่วยเหลือผู้เรียนโดยวิธีการเยี่ยมบ้านนักศึกษา มีการให้บริการสื่อการเรียนรู้ผ่าน อีบุ๊ก กศน.ตำบลนานวล มีนักศึกษาที่เป็นแบบอย่างที่ดี มีการประสบความสำเร็จดังนี้
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุชาดาโพงาม เป็นนักศึกษาที่จบจากกศน หรือการศึกษานอกระบบของอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะคะ ตอนนี้ดิฉันกำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีอักษรพัทยา สาขาการจัดการโลจิสติกส์และซัพพลายเชนค่ะ กำลังศึกษาอยู่ชั้นปวสสองนะคะ ตอนนี้ดิฉันกำลังฝึกงานอยู่ที่ไปรษณีย์บ้านอำเภอ ใกล้จะประสบความสำเร็จอีกครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ ต้องขอขอบคุณการศึกษานอกระบบนะคะ ของอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ที่เปิดโอกาสให้นักศึกษาได้มาศึกษาต่อ และขอขอบคุณอาจารย์ลุงนะคะ ที่คอยแนะนำและคอย support อยู่ตลอดเวลา ขอขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่า ชื่อนางสาวณวราหลอมทองนะคะ จบการศึกษาที่กศนตำบลนานวลอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ตอนนี้กำลังจะได้ปรับบรรจุเป็นพนักงานที่อ่าบริษัทฟาบิเนตชลบุรีค่ะ ต้องขอบคุณคุณครูที่คอยสนับสนุนแล้วก็ support หนูมาตลอดนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคเรียน จำนวนนักศึกษาที่เข้าสอบปลายภาคเรียนที่ หนึ่ง ทับสองห้าหกห้า มีจำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียน หกสิบ คน นักศึกษาที่เข้าสอบปลายภาคเรียน ห้าสิบ คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบส ม ด้านคุณธรรมจริยธรรม หนึ่ง ด้านการมีวินัย กศน.ตำบลนานวล มีวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกา มารยาท ขนบธรรมเนียม และแบบแผนอันดีงามของสังคม ปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ ด้านความคิดสร้างสรรค์ และความรู้ความสามารถ หนึ่ง มีทักษะ เทคนิค การจัดการเรียนการสอนที่ครอบคลุม และเข้าถึงความต้องการของผู้เรียนอย่างชัดเจน มีวิธีการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองห้าห้าหนึ่ง โดยมีแนวทางในการจัดการเรียนรู้ได้หลายรูปแบบ ด้านที่สอง สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ หนึ่ง สภาพอาคารอยู่ในสถานที่ที่มั่นคง มีความเป็นสัดส่วนและปลอดภัย มีการจัดสภาพแวดล้อมโดยยึดหลักห้าส สสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ และสร้างนิสัย ผู้ใช้บริการเกิดความรู้สึกเป็นมิตร สะอาดตา ปลอดภัย และมีชีวิตชีวา มีความสุขในการเข้าใช้บริการ ด้านที่สาม กิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ กศน.ตำบลนานวล มีการจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาตามอัธยาศัย การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในรูปแบบที่หลากหลาย มีการจัดกิจกรรมที่ใช้ระบบออนไลน์ เพื่อเอื้อต่อการจัดกระบวนการเรียนรู้ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่มีผลเชิงประจักษ์โดดเด่น นักศึกษากศน.ตำบลนานวล ได้มีการเข้าร่วมแข่งขันการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ นักศึกษากศน.ได้รับเกียรติบัตรให้เป็นผู้ได้รับการสนับสนุน การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ สำหรับนักศึกษา มีการปฏิบัติที่ดี Best Practice กศน.ตำบลนานวล มีการจัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรการทำผลิตภัณฑ์จากต้นไหล มีการพัฒนาต่อยอด สามารถลดค่าใช้จ่าย และสร้างรายได้ให้กับครอบครัวและชุมชน จนถึงปัจจุบัน โดยมีวิทยากรที่ถ่ายทอดความรู้ ซึ่งเป็นศิษย์เก่าการศึกษาขั้นพื้นฐานของกศน.ตำบลนานวล และได้รับการพัฒนาจากโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน จนพัฒนาฝีมือ และสามารถถ่ายทอดให้กับคนในท้องถิ่นได้
ไป
อาป้ากรมอะไรอยู่คะ
ทำตะกร้าค่ะ
ทำตะกร้า
ตอนนี้ตอนนี้กำลังทำขา
อืม
ใกล้จะจบแล้วค่ะ
ใกล้จะจบแล้วเนาะ
ค่ะ
ทำยากไหมคะตะกร้า
คิดว่าตอนนี้กำลังเรียนก็ยากเหมือนกันค่ะ
อืมคิดว่าต่อไปจะทำต่อไปไหมคะ
จะทำต่อไปอยู่
ค่ะ
ไม่รู้ เพราะเรารู้รู้จักที่ไปที่มาแล้ว
อืมมีพื้นฐานแล้วเนาะ
แต่ก่อน นะแต่ก่อนไม่ไม่รู้ว่าไปอย่างไหนเดินทางไหนวะ
ค่ะกศนเข้ามาสนับสนุนอะไรบ้างคะตอนนี้
สนับสนุนหลายอย่างอยู่ก็มี ทำไม้กวาด
ทำไม้กวาดจาก
ทำ ทำหมวกจากไม้มะพร้าว แล้วก็มีหมวกทำจากต้นโกก
ค่ะ
แล้วก็ติบข้าว
จ้ะ
ก็เสร็จแล้ว แล้วก็เรียนรู้ด้วย แล้วก็มีไข่เค็มสมุนไพร มีทุกปีค่ะกศนสนับสนุนทุกปี
ค่ะขอบคุณค่ะ ทำอะไรอยู่คะ
อะไรค่ะจะสาน จะสานกระเป๋า
สานกระเป๋า
ค่ะ
ทำอะไรไปแล้วบ้างคะวันนี้
ก็ทำตะกร้าไปแล้วค่ะทำหมวกทำกระติบข้าวเหนียว
อืม ที่ที่ทำมานี่ได้ขายบ้างไหมคะหรือว่ามีประโยชน์อะไรบ้าง
ก็ได้ขายค่ะ
อ๋อหมวกอยู่ที่ราคาเท่าไหร่คะ
หมวกก็อยู่ที่ใบละร้อยห้าสิบค่ะ
ค่ะแล้วกระเป๋าที่ทำเนี่ยราคาตั้งราคาไว้หรือยัง
ยังเลยค่ะยังไม่ได้ตกลงกัน
อ๋อจะเป็นกลุ่มเนาะอันนี้เป็นกลุ่มนะคะ
อันนี้เป็นกลุ่ม
ค่ะ
ด้านที่สี่ ภาคีเครือข่าย ร่วมจัดส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ กศน.ตำบลนานวล มีทำเนียบภูมิปัญญาท้องถิ่น แหล่งเรียนรู้ และภาคีเครือข่าย ในระดับพื้นที่ที่เป็นปัจจุบัน มีภาคีเครือข่ายที่ร่วมวางแผนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ภาคีเครือข่ายในการร่วมจัดกิจกรรมในพื้นที่กศน.ตำบลนานวล ด้านที่ห้า มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ และสามารถนำไปใช้ได้จริง กศน.ตำบลนานวล มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยการใช้สื่อต่างๆ เช่น การรับชมรายการ อี ที วี และดาวน์โหลดข้อมูล ใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน การใช้สื่อออนไลน์ เช่น เฟซบุ๊ก แอปพลิเคชัน ไลน์ ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีการจัดการอบรมเกี่ยวกับ ไอ ซี ที ให้กับนักศึกษาและประชาชนทั่วไป กศน.ตำบลนานวล ได้ขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆ ตามนโยบาย และจุดเน้นของสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย เป็นไปตามองค์ประกอบกศน.ต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ทั้ง ห้า ด้าน และพร้อมที่จะพัฒนาและปรับปรุงกศน.ตำบล ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนที่มีประสิทธิภาพต่อไป